หมอขอพูดตรงๆนะ อาการของคุณน่าเป็นห่วง แต่ก่อนจะแจ้งให้ญาติทราบ คุณมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหม
หมอซื้อรองเท้าที่ไหนอะ
สวยไหม อ๋อ limited ด้วย
ที่ไหนคะ
ยังมีของอีกหลายอย่าง ที่คุณไม่รู้ว่าเรามีขาย มาค้นพบ ของที่เราคัดเฉพาะ ของแบบนี้ แบบนี้ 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 นี้ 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 ได้ที่ Siam Discovery